My ass is heavy.
หน่วยใดก็ได้นี่คือ Echo ไฟว์ Bravo มีกองกำลังสนับสนุนทางอากาศใดพร้อมสนับสนุนตรง sector แปดมั่งหน่วยใดก็ได้หน่วยใดก็ได้นี่คือ Echo ไฟว์ Bravo มีกองกำลังสนับสนุนทางอากาศใดบ้างพร้อมทำการสนับสนุนตรง sector แปดมีหน่วยใดได้ยินไหมเนี่ย Thunderclap วันนี่คือ Echo ไฟว์ Yankee เราต้องการการสนับสนุนทางอากาศเดี๋ยวนี้เลยทราบแล้วเปลี่ยน นี่คือ Thunderclap วันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถสนับสนุนได้แล้วให้ไปรวมกันที่จุดลงจอดฟินช์ หมายความว่าไงเราโดนล้อมอยู่ตรงนี้ ไปที่จุดลงจอดที่ใกล้ที่สุดแล้วรอคำสั่งชุดต่อไป โอเค Goose Seven ไปรวมพลที่จุดหนึ่งหนึ่งสอง แอล ซี และไปรวมพลกับ Alpha Bravo Tango ทราบแล้วเปลี่ยน รับทราบแล้ว เอช คิว ระวังตัวไว้ด้วยนะ Goose Three เราเช็คจะเริ่มวุ่นวายแล้วแถวนี้ รับทราบเราได้ยินชัดเจน มีใครเห็นจุดลงจอดหรือยังอ่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยว่ะรับทราบแล้ว Goose Seven เออฉันเห็นอะไรบางอย่างกำลังพุ่งมาแต่มันฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร โอ้พระเจ้า Goose Three ร่วงแล้ว Goose Three ร่วงแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น หน่วยใดก็ได้หน่วยใดก็ได้นี่คือ
ผ้าพันแผลผ้าพันแผล
Goose Four ผมมีคนบาดเจ็บสิบหกคนและมีคนตายอีกเจ็ดศพอยู่ที่แอลซี Sparrow เรามีข้าศึกล้อมเราอยู่หลายทางเราเอาเครื่องขึ้นไม่ได้เราถูกล้อม
ทำไมเรายังไม่เอาเครื่องขึ้นสักทีอุตส่าห์โดนไปสิโว้ยสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องแล้วบินสักทีสิโว้ย
มีใครได้ยินบ้างไหมเราต้องการกำลังสนับสนุน Goose Four นี่คือ Bloodhound Three เราได้ยินคุณชัดเจนแล้วเราก็จะไปสนับสนุนคุณรออีกประมาณหนึ่งนาที โชคดีนะพวก นี่คือ Three Fox Three ผมว่าผมเจอฟรีแมนแล้ว ผมมันจะเข้าไปจัดการ Three Fox Three นี่คือ Oscar Two Papa แน่ใจเหรอว่านั่นคือฟรีแมน เขาหน้าตาดูเหมือน ไอติมแท่งรสส้มครับท่าน อ่ะไม่ใช่มันหรือเปล่าโอเคเอาล่ะ Three Fox Three หากมีจังหวะจัดการได้เลย นิฟฟอนข้าศึกเต็มอากาศ ห้าสิบเมตรสามนาฬิกายิงไปแล้ว มันลอยมาแล้ว
เชียร์เชียร์เชียร์
มันลอยมาแล้วเอ้ยไอ้สารเลวเชิดขึ้นเชิดขึ้นเชิดขึ้นสิวะ
ดื้อขึ้นเชียร์
หน่วยใดก็ได้ หน่วยใดก็ได้ นี่คือ Echo Three Juliet ทีมผมโดนซุ่มจู่โจม ผมกำลังเสียเลือดเยอะมากตรงนี้ ผมบาดเจ็บ ขาซ้าย
เฮ้ยมี ใครมีกระสุนไหมใช้กระสุนหมดเว้ยเอากระสุนมาสิเว้ย
Echo Three Juliet นี่คือ Echo Five Romeo ผมต้องการให้คุณไปเอาสายรัดมาและรัดเหนือต้นขาซ้ายของคุณ
จัดลูกอีพ่อไอ้ห่านั่นเร่ง
เอามันออกมาจากกล่อง IFAK ของคุณเดี๋ยวนี้
ยิงเลย
IFAK หายไปแล้ว
ระดมยิงใส่สารเลวนั่น
ฮะพูดอีกทีสิ ผมทำมันหาย
จัดการไอ้สารเลวนั่นสิโว้ยยิงใส่มัน
เอาละ Echo Three Juliet งั้นคุณต้องไปหาใหม่อีกอันหนึ่ง
รามิเลสบุกเข้าไปโอบซ้ายโอบซ้าย
Echo Three Juliet ได้ยินไหม
และจะไม่ไปไหนถ้าไม่มีนายเข้าใจไหมพวกไปกัน เถอะ
Echo Three Juliet ยังอยู่หรือเปล่า ทุกหน่วยโปรดทราบ ทุกหน่วยโปรดทราบ แต่หากแกได้ยินคำสั่งนี้ ถอนกำลังออกจากแบล็กเมซ่าซะ
เสนารักษ์เสนารักษ์
ขอย้ำถอนกำลังออกจากแบล็กเมซ่าซะ เราได้รับคำสั่งใหม่มาแล้ว ใครก็ตามที่ถูกทิ้งอยู่ข้างล่างนั่น จะไม่ได้รับการันตีความปลอดภัย ขอย้ำถอนกำลังไปที่จุดรวมพล เฮ้ยคูเปอร์ คูเปอร์แกได้ยินฉันไหมฟังนะ เรากำลังเรากำลังถอนกำลังจากที่นั่น ช่างหัวฟรีแมนไป ขอย้ำช่างหัวฟรีแมนไป แต่หากแกมีเป้าหมายเลยพวกฉันทิ้งระเบิด mark มันลงจุดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี ขอย้ำช่างหัวฟรีแมน ช่างหัวฟรีแมนไป เรากำลังถอนกำลังออกจากที่หานี่ เราสูญเสียเยอะเกินไปแล้ว และเรากำลังถอย ขอย้ำช่างหัวฟรีแมนไป ใครก็ตามที่ยังอยู่ข้างล่าง แกอยู่ตัวคนเดียวฮะไม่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 